ก็เลยจะพาไปที่สวนพริกที่จังหวัดตราดกันหน่อยเขามีไอเดียสุดเจ๋งไม่เหมือนใครแบบไหนยังไงไปดูค่ะ สนุกสนานรื่นเริงกันไปเลย
แต่มันใช่เหรอน้องใบตอง
เอ้าทำไมมันจะไม่ใช่ล่ะคะ
ทำไมอะคะยังไงคะ
ก็ลากลำโพงกันไปเลยค่ะ
แต่ที่นี่นะที่นี่คืออะไร
สวนพริกไง
มาเก็บพริกไป
ก็ต้องเปิดเพลงไปด้วยไง
มันใช่เหรอ
ก็จะได้เต้นท้าแดดกันแบบนี้ไงคะสนุกสนานครื้นเครงท้าแดดกันสุดๆไปเลย
โอ้ โฮ
ครับ
นี่คือสวนพริกขี้หนูนะคะหมู่ที่6ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
เออ
คุณจงจิตคำปัญโยคุณติ๋วอายุ45ปีคุณติ๋วกับสามีกำลังเก็บพริกสู่ตลาดพร้อมกับชาวบ้านที่มาช่วยรับจ้างเก็บพริกกันเยอะมากแบบนี้เลย
ครับ
ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูร้อนคุณ
ใช่
ชาวบ้านที่เขามาเก็บพริกอ่ะโอ้โหร้อน
ร้อนแล้วอารมณ์เสีย
ค่ะ
ร้อนแล้วต้องสู้กับความร้อนของแดดอย่างหนักเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะ หงุดหงิดนะ
ใช่คุณจงจิตเนี่ยคุณติ๋วเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่ามีไอเดียการเก็บพริกเพื่อคลายร้อน
อา
ด้วยการนำลำโพงบลูทูธเนี่ยเปิดเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ไปเลย
เออ
ทำให้ชาวบ้านที่เขามารับจ้างเก็บพริกเนี่ยร้องรำทำเพลงเต้นไปเด็ดไปเก็บไป
เออ
เต้นไป
เออ
โยกไปดึงพริกไปบอกเลยพริกที่นี่เรียบเพราะทุกคนเด็ดมาก
เออจริง เด็ดกันสุดๆเลยอะ
เด็ดจนหมดต้นน่ะ
ใช่แล้ว
แล้ว
เห็นไหมสนุกสนาน
จังหวะเพลงมันได้ไงน้องใบตอง
เนาะ
คลายร้อนกันไปได้บ้างทำให้อากาศที่ร้อนเนี่ยมันทำให้อารมณ์เราเนี่ยไม่ได้ร้อนตาม
ด
เออจริงี
คุณติ๋วบอกว่าตัวเขากับสามีเนี่ยนะคะยึดอาชีพปลูกพริกมากว่า10 ปีแล้วเมื่อก่อนทั้งสองคนทำงานโรงงานนะคะแต่ว่าก็ไม่มีเงินทองก็เลยหันกลับบ้านมาดีกว่าเริ่มต้นการปลูกพริกขี้หนูสวนจนทำกำไรได้ดีหลุดหนี้หลุดสินกันนะคะคุณคะ
โอ้โ
โอ้ดีจัง
สุดยอดส่วนต้นพันธุ์พริกขี้หนูสวนคุณติ๋วและสามีเพาะเองปลูกเองตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวใช้เวลา4
ฮ
เดือนนะจากนั้นเก็บเกี่ยวได้ตลอดตลอดตลอดเลยจ้า
แล้วมานั่งรับประทานอาหารด้วยกันแบบนี้
เป็นวงกันแบบนี้เห็นไหมมันแบบว่ามันเป็นความแบบสมัครสมานสามัคคีดิ
เออดีอ่ะ เออ
ค่ะ
มันเป็นการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านกันนะน่ารักดีเหมือนกันนะคะแล้วเนี่ยคุณติ๋วกับสามีเขานำอาหารมาเลี้ยงชาวบ้านที่มารับจ้างเก็บพริกให้ทานกันแบบฟรีๆเลย
ดี กินเสร็จแล้วก็ไป
ดีเลย
เต้นต่อ
แต่แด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 ่กระแซะกระแซะกระแซะเข้ามามาเด็ดพริกกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามามาเก็บพริก
มาเด็ด
เออ
โอ้ตอนนี้สวนนี้เตียนเลยบอก
ค่ะ
เพราะว่า
แล้วทุกคนเด็ดมาก
ให้เด็ดแต่พริกไม่ใช่ให้เด็ดต้นไม้ไปด้วย
เออดีเหมือนกันแบบนี้
น่ารักดีคลายร้อน
นะคะ
ครับ
ใช่เลยนะไปดู